มพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญญลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีปรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโน สาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
เป็นอย่างครับบนที่พี่ก้อง
เรื่องก็กินชีวิต วันทามิอาราเมปัตเทมายังโพธิโลกังเกติยังสัมปเมวโตสังฆมัตเมพันเตวันทามิพันเตภะคะวันโตกนาตังอติตังเมโตสัมปันโตปัญญังเตโตสังฆมัตเมพันเตสาธุ สาธุอนุโมทามิอามันตยามิโวภิกขเวปฏิเวทยามิโวภิกขเวขยวยธรรมังสังขารังอัปปมาเทตาติเจวมาชันสนมัสสนยังนามัสสมาโนรัตนันตยังยังปุญญังวิสันตังวิปุลังอรัตตังตัสสานุ ภาเวนะหันตันตรายโย
อันธรรมยังอุทิสนาติทานกาทายโยพนามาเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปะการาจามาตาปิตาชยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานา ราปิจา พระมมาราชาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตา ยาโมมิตามานุสาจมัจจตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิตังเดนตุกิปังปะเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจา เมปะหังสุระเพเจวตันตุปาทานาเชตานัง เมสันตาเนอินาธัมมายาวานิพพานะโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเว โอโชจิตังสติปัญญาสันเลโควิยังปินา มาลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปาวโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโม นาโตปัจเจกพุทโธจัสสังโฆนาโตตโรมะมัง เตโสธัมมานุภาเวนะมาโรกาสังลปันตุมา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิกาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสั โฆ สังฆังนามามิ